สวัสดีครับ พบกันทางช่อง YouTube Channel ของกองพลทหารปืนใหญ่ครับในลัดเลาะรอบค่ายสิริกิติ์นะครับสำหรับวันนี้เราจะพาไปชมเป็นคลิปที่สองนะครับหลังจากคลิปแรกเนี่ยเราไปชมแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยมีกำลังพลท่านที่สนใจนะครับอยากจะแปลงทฤษฎีให้มาเป็นการปฏิบัติ ที่เกิดผลเป็นรูปธรรมจริงๆสำหรับวันนี้เราก็พามาชมแปลงเกษตรของกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับมีพี่ชมจันทร์เป็นกำลังพลของกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นผู้รับผิดชอบนะครับโดยได้แรงบันดาลใจมาจากเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็มีการขอพื้นที่จากผู้บังคับหน่วยนะครับท่านก็กรุณามอบพื้นที่ให้จัดการดำเนินการทำแปลงเกษตรนะครับและก็ มีหลายๆอย่างที่เราน่าไปชมกันรวมถึงการส่งเสริม ทางด้านการตลาดหาตลาดให้จำหน่ายสินค้าได้ด้วยนะครับวันนี้เราจะพาไปพบกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ
ครับ ผมจ่าสิบเอกชมจันทร์บินดี สังกัดกรมทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ดกองพลทหารปืนใหญ่
อืม
ค่ายสิริกิติ์นะครับ ก็แรกเริ่มเดิมทีแล้วตัวที่ตรงนี้จะเป็น เป็นป่าต้นทูบครับมัน
อืม
รก
ต้นธูปฤาษีที่เป็นขึ้นตามตามไอ้
อ่าใช่ครับใช่ใช่ต้นต้นทูบหรือต้นกกที่เขาเรียกต้นกกครับ
นั่นนะอ๋อ อ๋อ คือมันรกร้างว่างเปล่าอยู่แล้วใช่ไหม
รกเลยครับตรงนี้จะเป็น
อ๋อ
เป็นที่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยครับ
อืมแล้วมันยังไงเนี่ยมามาถึงอย่างนี้ได้ยังไง
ก็พอดีท่านผู้บังคับการสมัย พันเอกบำรุงสายทอง อ่าท่านเป็นผู้บังคับการก็เลยมองเห็นว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์ ท่านก็เลย เอาแมคโครมาเตรียมพื้นที่
อืม
ทำเป็นบ่อปลาแล้วก็ทำคันเพื่อที่ให้ผมรับผิดชอบในการปลูกมะนาว
อืม
ปลูกกล้วยและทำสวนเกษตรนะครับ
คือจัดสรรพื้นที่เนี่ยคือจำลองแบบจากเกษตรทฤษฎีใหม่ของของเจ็ดหนึ่งหนึ่งเขามาเลยนะฮะคือมีมีบ่อปลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรเนี่ยเขาเคยอธิบายผมฟังอยู่
ครับครับครับใช่ใช่ครับ
<laughs> นะ แบบนั้นเลยนะมีอ่าพืชพืชผลหรือว่าสัตว์อะไรมาลงมั่งตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็
ทยอยไปทอยทยอยมาทีละอย่างใช่ไหม
อย่างอย่างบ่อ บ่อปลาก็คือ ที่ที่เลี้ยงเลี้ยงไว้ก็คือมีปลาหมอ
อืม
ปลานิล
อืม
แล้วก็ปลาสลิด
อืมครับ
ปลายี่สก โดยโดยได้รับความสนับสนุนจาก กรมของ ประมง
อ๋ออ๋อ
ลพบุรีครับ ได้
ให้พันธุ์ปลามาให้พันธุ์ปลามาเอามาปล่อย
ให้พันปลามา ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อได้หาเนาะ
ไม่ได้ซื้อครับไม่ได้ซื้อปลานี้เราไม่ได้ซื้อครับ
อืมอืม อืม
ได้รับ สนับสนุนมาจากประมงลพบุรีครับ
อืม ตอนนี้ เฉพาะ ที่ผมมองไปเนี่ยนะมีมันมีมะนาวเยอะเลย มะนาวนี่เป็นมันเป็นยังไงบ้างมามายังไง
คือมะนาวนี่ลงไว้ร้อยกว่าต้นครับก็มีแป้นพิจิตรแป้นลำไพ
อืม อืม
แล้วก็บางส่วนทางด้านหน้าจะเป็น มีแป้นเพชรบุรี แป้นบโลชาก็รวมๆครับหลายๆสายพันธุ์
อืม อืม
ก็จะลองดูว่าสายพันธุ์ไหนมันดี
อืม
หลักๆแล้วจะเป็นแป้นพิจิตรและแป้นลำไพครับ
อืม ได้ยินว่าในตอนปัจจุบันเนี่ยนอกจากเราผลิตผลผลิตออกมาเนี่ยเป็นอ่าเป็นมะนาวเป็นปลาเป็นไข่เป็ดหลายๆอย่างเนาะ
ครับ
แล้วผู้บังคับหน่วยท่านหาตลาดให้ด้วยยังไงฮะยังไง
ครับครับตอนนี้ ผู้บังคับการคนปัจจุบัน พันเอกอภิชาติวรุณโน
ครับ
ท่านได้จัดตลาด ตลาดนัดหรือตลาดการเกษตรที่อาคารตานีครับ
อ๋อตลาดนัดพืชผล กรมทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ดอืม
ครับครับ ทุกวันพุธครับทุกวันพุธ
อืม ก็คือจะเอาของเนี่ยของของเราเนี่ยไปขาย
ครับก็รวมๆกัน
ราคาเป็นไงถูกกว่าท้องตลาดไหมหรือแพงกว่าหรือยังไง
อ่าถูกถูกกว่าเยอะครับเพราะปกติแล้วอย่างมะนาวเนี่ย
<laughs> อ่ะ
เนี่ย
อ่ะอ่ะหยิบให้ดูหน่อย
อย่างผลใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมขายสองลูกบาท
สองลูกบาทเออเออ
ครับผมแต่ถ้าตลาดก็อยู่ประมาณสี่บาท
อืมอืมใช่ใช่
ถึงห้าบาท ครับ
ผมเนี่ย ได้เปรียบอย่างหนึงนะผมเป็นคนจ่ายตลาดอยู่บ้านนะนะ
ครับ
ราคาสินค้าทางการเกษตรเนี่ยผมจะรู้หมดเลย แล้วก็มะนาวเนี่ยประมาณ ถ้าไซส์ขนาดเนี้ย สี่ห้าลูกจะใส่ถุง
ครับ
ถุงละสิบบาท สิบห้าบาทยี่สิบบาท ไปถึงขนาดนั้นเลยนะแต่นี่เราขายให้กับคนในค่ายของเราเอง
ใช่ อ่ากำลังพลด้วยกันแม่บ้าน
อ๋อ
ในราคา อ่า สองลูกบาทครับลูกละห้าสิบตังค์
อืมอืมก็ถูกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปดูให้ได้เลยคือคือไข่เป็ด
ครับ ครับ
ผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ไข่เป็ดกรมเจ็ดเอ็ดนะ เพราะว่าตั้งแต่
ครับ
เป็ดเลี้ยงใหม่ๆเป็นรุ่นสาวว่าไข่ฟองเท่าเนี้ยตอนนี้ไข่ไปเลยแล้ว
ครับครับ
<laughs> แล้วผมเดินตลาดเดินตลาดอยู่บ่อยมากแล้วก็สอ่าราคาพวกไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยจะจะรู้ตลอดแล้วก็ ต้องยืนยันได้ว่าที่นี่เราผลิตให้กับอ่ากำลังพลภายในค่ายได้ได้บริโภคกันในราคาถูกแล้วก็อ่า เชื่อใจได้เรื่องเรื่องของสารเคมีใช้สารเคมีไหมที่นี่
อ๋อไม่มีครับมีใช้แต่มูลวัวครับ
อืม
พอดีเลี้ยงวัวไปด้วยแล้วก็ใช้มูลวัว
อืม
เป็นปุ๋ย
อืมครับ
จะจะไม่ใช้สารเคมีครับ
ครับเดี๋ยวพี่ต้องพาผมไปดูหน่อยแหละนะเดี๋ยวเดินชมรอบสวนนิดนึง
ครับผมครับครับ ครับผมครับผมครับครับ
ครับครับครับอันนี้อันอันนี้อะไรครับพี่เนี่ย
อันนี้บ่อเลี้ยงจิ้งหรีดและจิ้งโก่งครับ
จิ้งหรีดกับจิ้งโก่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูขอขึ้นไปดูหน่อยนะครับ
ครับผม
อืม
ตัวนี้กำลังฟักตัว
อืม
เยอะเลยครับ
เยอะเลยเนาะมันกินอะไรเป็นอาหารฮะ
อ่ามันก็มีพวก อาหารไก่เล็ก
อืม
อาหารไก่เล็กแล้วก็ใบไม้นะครับใบมันใบหญ้า
อืม อันนี้ก็มีอยู่แล้วอาหารคือมีมีอยู่แล้วในพื้นที่
อ่าแล้วก็ฟักทอง ครับครับ
อืม
คือเราจะไม่เน้นที่ซื้อครับเรา เน้นอาหารที่อยู่ในพื้นที่ที่หาได้โดยไม่ต้องลงทุนครับ
อ๋อครับครับ ครับ อืม
ขอขออนุญาตขออนุญาต
อันนี้จิ้งโก่ง
ได้รับ
ลีลา
งบประมาณจากเสกรมครับท่านท่าน ให้งบประมาณมาเพื่อที่จะทำการทดลองเลี้ยง
อ๋อ อืม ก็ยังเราก็ยังไม่รู้ราคาตลาดใช่ไหมว่าเขาขายอะไรยังไงเนาะ
ครับ คือเรายังไม่มีตลาดครับ
แต่ก็น่า
ก็คือทดลองเลี้ยงก่อน ก็
ก็จะ
อาศัยว่าให้กำลังพลซื้อในราคาถูกก่อนครับ
อืม
ถ้าตลาดร้อยยี่สิบเราอาจจะขายสักห้าสิบหกสิบ
อืม
เพื่อเอาทุนไปซื้อรุ่นต่อไป
มันก็เป็นเป็นเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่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 น่าจับตานะตัวนี้นะนะ
ครับครับ
จิ้งโก่งเนี่ยนะฮะ เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันครับ หลักๆเลยคือปลานิล
อืม
ปลาหมอปลาสลิด แล้วก็มียี่สกมี พวกปลากระดีนางกระดีจะตัวใหญ่ครับ
ส่วน อืมส่วนใหญ่เป็นเป็นพวกปลากินพืชนะเนาะ
ครับครับปลากินพืช
แล้วอาหารเรื่องอาหารเรื่องอะไรล่ะ
อาหารนี่เรา เราก็ใช้มูลวัว แล้วก็ หญ้าแห้งแล้วก็ฟาง
อืม มูลวัวหญ้าแห้งกับฟาง
กองไว้ให้ ครับก็ทำ
ไปทำยังไงอะ
ก็เราจะไว้ไว้ตามมุมนะครับทำทำเป็นเป็นชั้นๆครับ
นอนแล้วมันก็มาตอดกินอย่างเงี้ยเหรอ คือมูลวัวหญ้าแห้งฟางมันจะให้มันทำให้เกิดอะไรนะเกิด
อ่าพวกลายพวกลายแดงพวกอะไรเนี่ยครับ
ตัวไรพวกอะไรเงี้ยอ๋อ อืมคือไม่ต้องซื้ออาหารเม็ดหรือว่าอาหารที่มันสำเร็จรูป
แล้วพวก อ๋ออ๋อ
หรือว่าอะไรแทงสำเร็จรูปมีไหมเสริม
ไม่ซื้อครับ แล้วก็จะให้มั่งก็คือพวกเศษอาหารที่เหลือ
อ๋อครับ ก็หมุนเวียนอย่างเนี้ยในสวนของเราเนี่ยในในอาณาจักรของเราพูดงั้นเลย
ครับครับในใน ใช่ครับ อย่างเราตัดหญ้าเราก็เอามาโยนใส่บ่อไว้
<laughs> อ่าหมักไว้ให้เป็นลายแดง
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเน่าแล้วก็ปลาก็มาตอดกิน
อืม อืมเอาอันนี้โอ่งอะไรครับพี่เนี่ย
อันนี้จะเป็นโอ่งมูลวัวครับ
โอ่งมูลวัว
อ่า มันจะเป็น
ใส่ขี้วัวเลยเพราะเลยว่าโอ้โหมูลวัว
ครับครับมูลมูลวัวหมักนี่ครับ
พูดเป็นคนกรุงเทพนะมูลวัว
<laughs> ขี้วัวนี่แหละครับ
<laughs> อืม
อ่านี่เราจะ เอาขี้วัวใส่ประมาณนี้ แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำให้มันเต็ม
อ่ะ อันนี้คือมันล้นมา
ครับครับ คือเราใส่น้ำแล้วมันมันจะล้นมา แล้วก็หมักไว้ประมาณสามวัน
ครับ
คือแล้วก็ต่อท่อมันจะมี ที่ต่อท่อตรงนี้ครับ ถ้าเราจะใช้ปุ๋ย มูลวัวแล้วก็จะเปิดท่อร่วมตัวนี้
อืม
เปิดท่อร่วม
อ๋อท่อร่วมให้ให้กับกับน้ำในบ่อนี่
ครับกับน้ำในบ่อ
ผสมกับน้ำหมักมูลวัว
ครับครับ
แล้วก็ไปรดต้นมะนาว
รดต้นมะนาวก็คือเราจะ
อ๋อครับ
สองร้อยลิตร ต่อหนึ่งครั้ง ต่อหนึ่งอาทิตย์ อาทิตย์ละสองร้อยลิตร เราจะ ลดจนจนหมดนะครับ ครั้งหนึ่งเราก็ใช้สองร้อยลิตร
อืม
แล้วก็ เราจะใช้ทุกอาทิตย์ให้ทุกให้
อืมอืม
โดยน้ำมูลวัวเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีตอนนี้เราหมัก ประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนคือ
อืม
มันข้อดีอย่างคือตรงที่ว่า วัวมันกินหญ้า
ครับ
วัวมันกินหญ้า แล้วเม็ดหญ้ามันจะเน่า เราไปใส่ปุ๋ย เอาไปผสมปุ๋ยหญ้าก็จะไม่เกิด
มูลวัวเนี่ยมาจากไหน
อ่าข้อข้อเราจะมีที่ที่หน่วยเรียกเลี้ยงวัวไว้ครับ
มีคอกวัว มีมีคอกวัว อ้าว <laughs> ไม่ไม่ออกไปไหนเลยว่าไง
<laughs> เราจะวนอยู่นี่
ครับครับวนอยู่
นี่นี่ นี่เดี๋ยวนี่คือจะขยายวัว
อ๋อ
อ่าบางบางส่วนที่ผู้บังคับบัญชาได้มอบ มอบให้กับผม ผมก็จะย้ายมาไว้ตรงนี้
อืม อ๋อที่โครงโครงการมอบมอบอ่า
อ่ามอบโคให้กำลังพล
มอบโคเมื่อครับเมื่อวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผมครับโดยผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่
อ่า ก็เดี๋ยวจะได้เอาย้ายไว้นี่
ครับผมผมผมจะย้ายเป็นมาไว้ส่วนตัว
ครับครับ อ่าไก่เนี่ยสอง
ไก่ไก่จะพรุ่งนี้มันจะเปิดยากหน่อยเพราะว่า
ไก่รู้สึกว่าเป็นปิดลับมากเลยกลัวกลัวเขามาตรวจว่าพวกบอลไก่เลย
อ่า มันมัน มันระวังหลายอย่างครับ
อืม
บางทีอาจจะมีสุนัขสุนัขมาแล้วมันจะมากัด
อืมเป็นอะไรครับเนี่ยในนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้ โรงเพาะพ่อแม่พันธุ์ครับ
อืม
โรงเพาะพ่อแม่พันธุ์ ตัวนี้กำลังไข่อยู่สองแม่
พ่อแม่พันธุ์เป็นเป็นไก่ไก่บ้านไก่
ไก่บ้านครับไก่บ้าน
ไก่ชนเนี่ยนะไก่พื้นบ้านเลยเนาะ
ครับครับไก่ชนไก่พื้นบ้านพ่อพันธุ์ก็สายพันธุ์พม่า
อืม
ก็ แม่ก็
แม่ไทยอ๋อ
ไก่ไทยแม่ไทยมันก็หลายหลายหลายสายพันธุ์ครับคือเราไม่เน้น
อ๋อมาเป็น ลูกครึ่งอะนะ
อย่างผมเลี้ยงคือไม่ได้เลี้ยงตีไม่
อืม
คือเลี้ยงขายไก่บ้านไก่ไก่เนื้อ
ยังขายไก่บ้าน โหรู้แล้วโลโลตอนนี้ประมาณ
ถ้าตัวผู้
สองร้อยกว่าบาทอะ อ่า
ผมขายอยู่ประมาณร้อยยี่สิบครับ
อ๋อนะอื้อหือ
ก็ไม่แพง
ครับ
ทำให้ด้วย
ไม่ทันทุกทีเลยผม <laughs> ทันได้ด้วยเออคือขอถอนขนเลยเรียบร้อยไก่บ้าน
<laughs> อ่า อ่าทำเรียบร้อยครับเอาไปก็ ทำอาหารได้เลย
อืมอืมอืม
ก็นี่ส่วนส่วนลูกลูกมันที่ที่เพาะไว้ก็มีอีกอีกล้าวหนึ่ง
ครับ พูดพูดแล้วหิวเลยต้มยำไก่บ้านนะ
ในส่วนของ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาดู
ไม่ได้เลี้ยงไว้ต่อสู้ไงเลี้ยงไว้ขายว่างั้นเถอะ
เอาเปลือกมั่งข้าวสวยที่เหลือ นี่ครับ
ข้าวเปลือกที่ผมให้ทายนะจากแปลงนาใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ก็ซื้อใน
<laughs> คือ
ในราคาถูก
คือคือพี่ยังไม่คิดออกจากค่ายไว้
ราคากันเอง คือก็ไม่ต้องลงทุนมาก
<laughs> ครับ
ก็ลดต้นทุนบางทีก็
อืมต้นทุนนี่แทบจะเป็นศูนย์เลยนะ
ก็
อืม
ก็ต้นกล้วยมั่ง
อืม
ก็หญ้าขนเราก็ตัดตัดมาให้ไก่
อืมครับ
ครับเดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังเริ่ม
แล้วตอนนี้
อ่าเพาะเลี้ยงกบและแมงดา
อ๋อเลี้ยงรวมกันเหรอ
ครับก็เลี้ยงรวมกัน นี่ครับ แต่แมงดาจะดูยากหน่อยเพราะว่าเขาจะมุด
<laughs>
กลางวันเขาจะอยู่ในน้ำกลางคืนเขาจะออกหากิน
อืม
ก็มีผมลงไว้ยี่สิบ ยี่สิบสามคู่ ก็
อืม
เออลงไว้สิบสามคู่ยี่สิบหกตัว
เป็นเป็นพ่อพ่อแม่
ครับพ่อแม่พันธุ์สั่งมาจากสุรินทร์ครับที่ฟาร์มที่สุรินทร์
อ๋อ อ๋อโอ้เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงแมงดาขายด้วยเหรอ
ครับครับก็ เริ่มทดลองเลี้ยงครับก็ลองดูว่า
อืม
มันจะไปได้ดีไหม
อืม
ลงลงประเดิมก่อน
เป็นเป็น ไปกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจไปแล้วเนาะ
ครับก็เลี้ยงรวมๆกัน
อืมสมัยก่อนเนี่ย ล่อแมงดาคือติดไฟม่วงๆเดี๋ยวนี้เลี้ยงเดี๋ยวนี้เลี้ยงแล้ว
เดี๋ยวนี้เลี้ยงแล้วครับ
นี่เลี้ยงนะทำน้ำพริกแมงดาหรือว่าน้ำปลาแมงดา
ก็ อัน พริกอะไรหรือในสิบที่ เงินเดือนน้อยรายได้น้อยก็มาเอาฟรีได้เราเราไม่ขาย
อืมครับ จะต้มจะแกงขาดไอ้นู่นไอ้นี่ตะไคร้ข่ามะกรูดมะนาวเอามาเอาได้อืม
ก็ อ่าครับผม อ่าแม่บ้านแม่บ้านกำลังพลอะไรมาขอได้เลยเราเราจะปลูกไว้อีกส่วนหนึ่งที่ให้เขาเก็บกินฟรี
อืม อืม
แต่อีกส่วนที่เราขายก็จะอยู่ด้านใน
อืมครับครับ
คือ อย่างมะละกอนะครับมะละกอเราก็ปลูกไว้
ครับ
มีฮอลแลนด์มีแขกนวลดำเนิน
อืม
ก็อย่างอย่างแม่บ้านผมขายข้าวเหนียวส้มตำ ก็ ใช้ผลผลิตในนี้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปซื้อตลาด
อืม
มะละกอมะนาวพริก
อืม หวนนะเมื่อกี้เราไปอยู่ฝั่งนู้นนี่มาอยู่ฝั่งนี้มั่ง
ครับ ครับครับในนี้
แถวแถวนี้ปลูกอะไรมั่งครับเนี่ย
ก็มีกล้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทอง
อืม
มะละกอมะพร้าวแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับนี่สำหรับนี่สำหรับของกำลังพลที่ที่ที่บอกว่า
อืม อืม
อ่ามาเก็บได้ฟรีเลย
อ๋อ คือคือโซนนี้
ครับโซนนี้ครับ
คือจะเก็บเก็บไปกินเก็บไปเลยเต็มที่
อ่ากำลังครับครับผม
ดูนะพริก
กะเพรามี
พริกแห้งไม่มีใครมาเก็บนะน่าเสียดาย
อ่าพริกพริกเราไม่ได้ฉีดยาครับมันก็จะเป็นเพี้ยนิดนึงมันมีหอมทอง
<laughs> กล้วยหอมทอง
ครับครับของผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ อ่าท่านก่อนที่ที่สมัยที่ท่านยังเป็นผู้บังคับการอยู่
อืม อืม
ท่านได้สนับสนุนกล้วยหอมทองไว้
ก็อนุรักษ์พันธุ์ไว้แต่นุ่นแต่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 ตอนท่านเป็นผู้การเลยเนาะ
ครับ ครับครับ พลพลตรีวีรพงศ์ศรีรัตน์นะครับสมัยที่ท่านยังเป็นผู้บังคับการอยู่
ครับ ครับ ก็ยังอยู่ถึงปัจจุบันนี้
ครับผม
นี่ขยายมาดูรู้สึก
ก็เริ่มเริ่มเริ่มขยายหน่อมาทางนี้ครับเพราะว่าเมื่อก่อนปลูกไว้ทางนู้นก็จะ
สามสิบ นู่นต้นนั้นนะ อืม
โทรมนิดนึง
อืม ดูใกล้ๆเออ
ดูดูใกล้ๆก็จะเหมือน ฮอลแลนด์
คือที่ชอบเนี่ยคือมันเตี้ยมากเลยนะ
<laughs> ครับ
เออ
ดกครับนี่นี่ครับเราใช้มูลวัว เราไม่ได้ใช้สารเคมี
อ๋อ
ใช้มูลวัว ลูกใหญ่ครับ
มูลวัวจากที่ไหนอะถามที
อ่ะที่
จากที่นี่
ที่คอก <laughs> ที่หน่วย
<laughs> วนอยู่แถวเนี้ยนะ
ครับครับ
ครับ
เราไม่ต้องซื้อ ดูดูอย่างมะนาวนะครับเนี่ยเนี่ยมะนาว
อืม
อันนี้เป็นกิน
อ๋อไอ้นี่ดกนะ
ครับ
ดกมากเลยเนี่ย
ก็จะลูกใหญ่ อย่างเงี้ยเราก็เลี้ยงไอ้ปลูกแบบธรรมชาติ
อืม ครับ
เราไม่ต้องไปฉีดยาไม่ต้องอะไรครับ แมลงยังบินเต็มอยู่เลยแต่เราคือเราไม่เน้นผลผลิต
อืม ครับ
เราเน้น ความปลอดภัยของกำลังพลที่ที่เอาไปรับประทาน
อืม อืม เชื่อเชื่อใจได้
มดมดขึ้นทุกต้นครับ
อ๋อ
มดแดงเนี่ยดูได้เลย
จากไหนฮะในไม้ ในค่ายนะ
ใบไม้ก็ บริเวณนะครับเขตรับผิดชอบ ใต้ต้นกามปูมั่ง
<laughs> ป่ารวบรวมมาแล้วก็ไว้ในไว้ในบ่อนี้
สะเดา อ่าครับเราจะไม่เอาไปทิ้ง เราจะเอามาทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมัก
อืม
ทำเป็นเหมือนเกษตรอินทรีย์
ผสมกับขี้วัวพวกอะไรพวกนี้นะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราก็เอาขี้วัวลงอีกชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็ อี เอ็ม ราดแล้วก็รดน้ำ
ได้เป็นปุ๋ยหมักไว้รองก้นหลุมไว้ไว้โคนต้น
ครับ อ่าเอาไปไปไปเป็นดินปลูกหรือจะไปให้ปุ๋ยก็ได้เพราะว่ามันมีมูลวัวอยู่แล้ว
ครับ อืม
ไปหมักไว้ประมาณหนึ่งปี
ครับ อืมโอ้โหปีหนึ่งเลยนะ
ครับก็ทำเรื่อยๆครับ ทำทีละบ่อทีละบ่อ
อืมอืม
ก็หมดไปประมาณสามบ่อแล้วครับ ที่ทำทำไว้
อืม อืมนี่ขายขายเป็นดินเป็นถุงก็ได้เนาะพูดถึงนะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ส่วนมากเราไม่ขาย
แล้วก็จะใช้ใช้หมุนเวียนอยู่ในเนี้ย
เนี่ย อ่าใครขอก็ให้
ของในเนี้ยอ่า
เอาถุงปุ๋ยมาแล้วก็ตักให้
ครับ
คนละ
อันนี้อันนี้เป็นโซนอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็น เล้าเป็ดครับ
อืม
คือเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ให้ น้องเขาแนะนำตัวด้วยก่อนเนาะเพราะน้องเขารับผิดชอบอยู่
เป็นเป็ดเป็นเป็ดไข่ใช่ไหม
ครับเป็นเป็ดไข่ครับพันธุ์กากีแกมเบล
อืมพาไปดูหน่อยพาผมไปดูหน่อย ที่เลี้ยงนี่กี่ตัวครับเนี่ย
สองร้อยตัวครับ
อ๋อ เป็นไงเลี้ยงเป็ด
ระวังหัว ก็ตามนโยบายผู้บังคับบัญชาครับให้กำลังพลมีรายได้น้อยได้มีอาชีพเสริม
อืม ตอนนี้สองร้อยตัวนี่เราเรา ให้ให้ผลผลิตเราวันวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
อ่าได้วันละประมาณ ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบใบครับ
ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบใบก็ประมาณ โอ้โหหลายแผงนะ
ห้าห้าแผงกว่า
ห้าแผงกว่านะ
ครับ
ขายแผงเท่าไหร่
ขายแผงละร้อยห้าบาทครับที่ที่ตลาดพืชผลอันนี้เป็นฝั่งโรงนอนของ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 เป็ดครับ
อืม เริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนไหนนะเพราะว่า
เอ่อช่วงช่วงโควิด รอบแรกครับรอบแรกเลยเริ่มมา
ก็ประมาณสักปีปีก่อนปี
เอ่อ พฤษภาพฤษภาปีสองพันสองหกปีหกสามครับ
อืมอืม จำได้เปิดตลาดนัดครั้งแรกนี่มีไข่เป็ดวางขายลูกนิดนึงเนี่ยผม
ครับลูกเล็ก
<laughs> ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นมันเป็ดมันมัน
ๆครับ ครับก็ใช่ครับ
อ่าเป็ดสาวเนาะ เออมันกิน
อาหารก็เป็นอาหารสำเร็จแล้วก็มีอาหารลดต้นทุนเราพวก
เป็นอะไรบ้างฮะ
อ่าหยวกกล้วยผักตบครับเอามาหั่นซอยผสมกับอาหารสำเร็จ
อืมอืม
แต่เราก็ให้เสริมให้เสริมวิตามิน
อืม
วิตามินน้ำเพื่อให้ ให้เปลือกไข่หนาแล้วก็ไข่ไข่แดงมีสีแดง
อืมอืม
ร่วมกัน
ถึงเวลาก็ปล่อยเป็ดลงน้ำเป็ดให้อารมณ์ดีแล้วก็ขึ้นมาไข่ให้เรา
ครับ
เก็บวันละห้าแผง <laughs> จะได้เลย <laughs> เดี๋ยวไปดูไปดูไอ้ที่เก็บแล้ววันนี้มีไหม
มีมีครับมี
อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
ไข่เป็ดนี่เขาชั่งเป็นเป็นน้ำหนักครับ
อืม
เป็นยี่สิบเอ็ดอ่าสิบสิบแผงเนี่ยเป็น เป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามคือสองสองกิโลหนึ่งขีดสองกิโลสองขีดครับ
อืมอืม นี่
ขนาดมันก็จะอยู่ที่ความเล็กใหญ่อยู่ที่ เจ้าตัวมันกินอาหาร
อืมกินเยอะไข่ไข่ใหญ่
ครับ ครับ
<laughs> อืมดูนะครับผลผลิตเนี่ยอันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะขาย
ครับ
ในวันพรุ่งนี้
ครับใช่ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะต้องตามไปดูว่าถึงปลายทางแล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็คือผู้บังคับบัญชาก็จัดหาตลาดเตรียมไว้ให้
ครับ
และก็จะเอาผลผลิตพวกนี้
ครับ
ในพื้นที่ของเราต้นทุนจะอยู่ในพื้นที่ของเราหมดแล้วก็เอาไปวางขายให้กับกำลังพลในราคาถูก
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนะครับครับ
ครับ
ครับอย่างที่เรานัดหมายกันไว้ครับเมื่อวานนี้พาไปชมสวนเกษตรของกรมทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ดครับและก็ในวันนี้วันพุธนะฮะเขาจะจัดตลาดนัดพืชผลพอเพียงของกรมทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเพื่อจะหาตลาดรองรับผลผลิตที่ได้ไม่ว่าจะเป็นของกรมทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเองนะครับและก็รวมถึงนคตต่างๆครับก็มีเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสามนะครับทุกวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาก็จะนำพืชผลทางการเกษตรที่ได้มาจาก แปลงเกษตรของหน่วยเนี่ยมาวางจำหน่ายที่นี่นะครับที่อาคารตานี ในวันพุธวันเดียวครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ ครับก็เป็นบรรยากาศของตลาดนัดพืชผลพอเพียงของกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับนี่ประมาณผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะฮะก็ขายเกือบจะหมดเกลี้ยงแล้วนะฮะเป็นไงขายดีไหมฮะ
ก็ พอได้ครับประมาณสามร้อยสี่ร้อย
วันนี้ได้เท่าไหร่
ได้ประมาณสี่ร้อยบาทครับ
อืมอืม
ก็ ก็ถือว่าพอได้ครับ
พอได้นะพอได้นะ ครับ
ก็
ไข่เป็ดว่าไงฮะ
ก็ขายขายดีอยู่ครับเพราะว่ากำลังพลให้ความร่วมมือ
อืม
คุณสินค้าเราคุณภาพดีแล้ว
วันนี้ วันนี้เป็นรอบไอไปไปกี่แผงแล้ว
เอ่อหมดไปห้าแผงแล้วครับ
อืมถือว่าคุ้มค่านะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าใครจะสั่งไข่เป็ดหรือว่าผักไอ้พืชผักสวนครัวอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจบรายการนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะให้ให้สั่งให้ให้โทรให้ให้โทรสอบถามให้โทรสั่งซื้อกันเลย
ได้ครับ
อาจจะมีบริการไปไปรับถึงถึงฟาร์มก็ได้
ครับ
นะนะครับ เขาก็เป็นบรรยากาศสำหรับตลาดนัดพืชผลพอเพียงครับเป็นโครงการดีๆของกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะจัดขึ้นเพื่อ ช่วยเหลือกำลังพลผู้มีรายได้น้อยครับและก็รวมถึงเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับและพบกันทริปหน้าครับกับลัดเลาะรอบค่ายเศรษฐกิจครับ